ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้บุญชูกะสิพาพี่พาน้องมาเอางัวงามๆเลยครับเป็นงัวชุดหัวโล้นนะครับพี่น้องครับจากพลอยใสฟาร์มมื้อนี้ท้ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นวัน พุธที่ยี่สิบสี่นะครับพี่น้องเด้อ มีชุดหัวโล้นงัวสาวมาฝากพี่ฝากน้องนี่ก็ให้ได้เลือกได้ชมนี่ก็ถือว่างามๆเลยล่ะครับหนาๆเลยเลยเนาะเดี๋ยวผมสิย่างให้เบิ่งจักรอบหนึ่งก่อนนะครับเด้อถือตาถือใจตัวใดเดี๋ยวพี่น้องก็จังอ่าฟังรายละเอียดกันอีกที่หนึ่งนะครับเนาะนี่ผมสิย่างให้เบิ่งนี่จังแบบนี้นี่หนาๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ ใครอยากได้ของอ่างัวจากพลอยใสฟาร์มกะพิกัดอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้โครงสร้างบักใหญ่สูงกว่าที่ร้อยสี่สิบเดี๋ยวตัวเมื่อกี้ ตัวนี้ก็อ้างๆนะครับพี่น้องครับเอาบุญชูสิพามาเบิ่งเอานี่ตัวหนาๆใครอยากได้ก็ มาเอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิจัดโปรให้เลยนะครับเนาะ อ่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวฝนติดตกมาก่อนไปทักทายกับทางน้องจอยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมีง่วมอ่าชุดไม้นะจอยเนาะ
ค่ะ
อ่ะฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามสี่ สองสามสองหก ค่ะ
ครับผม
จาก เฟซบุ๊ก กับพลอยใสฟาร์มค่ะ
อ่ะรายละเอียดเดี๋ยวจังฟังในในคลิปด้วยครับการส่งการอย่างมื้อนี้ตัวแรกก็ตัวใดจอย
เอาเป็น แม่พันธุ์ก่อนค่ะ ไอไอสาวน้อย
เอาสาวน้อยหัวโล้นทางนี้นะครับมูหนาๆเดี๋ยว
จ้ะ เดี๋ยวอนาคตพอพันธุ์กับกับพวกหลักพันธุ์อีกจังจังมาเบิ่งที่หลัง
อ่ะนี่นะครับพี่น้องกสิมาเริ่มจากตัวนี้นะครับพี่น้องครับเบอร์หนึ่งเบอร์แรกก็ถือว่าหนังหนาหนาเอาไปเลี้ยงครับนี่เอาเหมาะสำหรับเป็นแม่บอกเลยล่ะนี่หนังย่อยๆ ตัวนี้นี่ลูกพอใดครับ
เป็นลูกจัมโบ้ค่ะ ประมาณแปดเดือนค่ะพี่
ประมาณแปดเดือนจัมโบ้อันนี้มีเอกสารให้สุโตเนาะ
เขาแปดเดือน ค่ะ มีมีใบมีหลอดเกิดทุกตัวค่ะ
เอ้ย มีใบมีหลอดเกิดทุกตัวบอกทีเดียวจบเลยได้อพี่น้องพวกวัคซีนยาต่างๆนี่เขาฉีดไป
จะพวกบำรุงพยาธิแล้วก็มีลำปีกับปากเท้าเปื่อยค่ะที่เฮ็ดให้
อ่ะฉีดครบแล้วสุโตเนาะ
จะครบเรียบร้อยค่ะ
โอเคเอาส้นสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับจอยตัวนี้
น่าจะร้อยสามสิบได้ค่ะพี่
อันนี้ใส่ร้อยสามสิบได้เด้อครับพี่น้องหนาดีได้ล่ะลึกดีจอยเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เอาเบาๆแล้วค่ะหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะพี่
ตัวนี้หมื่นเก้าห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมักของงามๆอ่ามีอนาคตนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ไปเป็นแม่พันธุ์หมื่นเก้าห้าร้อย ราคานี่เขาอ่ารวมส่งหรือต่อได้หรือ
ขอส่งให้ ขอส่งฟรีร้อยห้าสิบโลค่ะคลิปนี้เพราะว่าเปิดเบาๆให้ทุกตัวค่ะ
อ่ะ เปิดเบาๆให้สุดโตส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบโลเด้อครับถ้าเอาสองตัวนี่ก็มีลดให้อีกนะจอยเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะก็ลดลดได้อีกค่ะ
อ่าถ้าเอาสองตัวสามตัวขึ้นไปนี่ก็มีลดได้อีกนะครับเอ้า ก็สิพาเบิ่งรายละเอียดชัดๆกันนะครับเนาะหนังหนาๆนี่เบิ่งไกลๆครับผม นี่เบิ่งหนังคอนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเงาหางนะครับ นี่ ผู้ใดมักอ่ากกหางใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับนี่แหละแบบนี้โบดแบบเต็มเลยนะครับ นี่ มาเบิ่งฟังทางขวาอ้าวลึกดีนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวหนาดีอยู่ หมื่นเก้าทวนๆมันมาจอย
หมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
หมื่นเก้าห้าร้อยนะครับพี่น้องครับอ่ะ ราคานี่ก็พอต่อได้อีกอยู่เนาะ
กะ นิดน้อยค่ะ
ก็พออ่าพูดคุย
กะก็แล้วแต่ระยะทางที่ส่ง
แล้วแต่ระยะทางนะครับพี่น้องครับเอออันนี้เบื้องแผ่นหลังตามนี้บ่มีนะครับเด้อพวกไอ้วัคซีนอย่างต่างๆในฉีดให้ครบไปหมดสู่โตแล้วนะครับเนาะ
จ้า
นี่เอาเบื้องเอา นี่เบื้องขวน นี่เล็บแข้งขาบ่มีตำหนิหยังหรอกครับพี่น้องครับ งามๆหางบ่ดอกบ่แซมตำหนิบ่มี นะครับใส่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวหนึ่งตัวที่สองครับ
ค่ะเอาข่างกันเลยค่ะ
ห่างๆกันตัวนี้แห้งหนาเด้อครับพี่น้องครับเอาให้เพิ่นเหี่ยวจักหน่อยก่อนตัวนี้นี่ย่างหนาเลยล่ะครับอ้วนตุ๊ปุเลยล่ะ ลูกพ่อใดนี่
เป็นลูกโนเบิลค่ะ
เป็นลูกโนเบิลนะครับพี่น้อง
ค่ะได้แปดเดือนกว่า
ลูกมันประมาณจะเดือนก่อน
ได้แปดเดือนกว่าค่ะ
แปดเดือนกว่าสูงเท่าใด
ประมาณน่าจะร้อยสามสิบ
บวกบวกเนาะตัวนี้เนาะ
บวก ค่ะ แมน
อันนี้ร้อยสามสิบไปหลายแล้วล่ะพี่น้องครับตัวนี้หนังหนานะครับอ้วนทุบบัวเลยล่ะลูกของโนเบิลอ่าเบิ้งมุมนี่นะครับพี่น้อง
หนาๆเลย
มุมนี้นี่ เบิ้งหน้าตาเบิ้ง หนังข้อหนาส้นในเบิ้งเอาครับเบิ้งใกล้ๆนี่แหละ อ่าเล็บบ่มีปัญหาเดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลัง นี่เป๊ะๆนี่แหละครับ อืมเดี๋ยวกกหางจังเบิ้งนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอายี่สิบสองห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นสองห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับ
ลดพิเศษในทุกตัวได้คลิปนี้
สอง หมื่นสองห้าร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งกกหางตัวนี้นะครับ สองหมื่นสองห้าร้อยนี่ กกหางง่ายๆนี่แหละครับผม เออ อ่ะ นี่ เบิ้ง นะครับ แต่ละกกหางมาหางลงมาลูก นี่เบิ้งเออ นี่เบิ้งแผ่นหลัง หนาหนาตัวเต็มคักคักครับพี่น้องครับเอา นี่หันหน้าทางพุ่นลูกไปอย่ามาเบิ้ง เออเพิ่นจะได้เห็นข้อตอนนี้นี่นี่เบิ้งเอามุมนี่พี่น้องนี่เบิ้งงามๆนะครับ นี่ผู้ใดมัก ใส่กับเบอร์หนึ่งก็ได้เด้อครับพี่น้อง เลือกเอา นะครับ อ่ะงามอยู่อันนี้เบอร์ที่สองนะครับ ต่อไปเบอร์ที่สาม
ค่ะตัวนี้ได้สิบ
ตัวนี้บักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
สิบสี่เดือนแล้วค่ะ
สิบสี่เดือน
จ้าใกล้ผสมแล้ว
แล้วก็ สูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับตัวนี้พี่น้อง แดงเข้มย่างขากเลย ลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกของช็อกโกแลต สิบสี่เดือนสูงประมาณร้อยสี่สิบ นะครับตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
หมื่นเก้าห้าร้อยค่ะพี่
ตัวนี้หมื่นเก้าห้าร้อยเด้อครับพี่น้องไผมาโค้งสางใหญ่ๆอ่าหลอดสองนะครับเนาะตัวนี้ได้ละยังอีกบ่โดนนะครับพี่น้องครับก็น่าจะทำได้ อ่าหัวโล้นนะครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่เขาบ่เกิดหรอกครับ ผู้ใดมักสีแดงแดงทั้งตัวแบบสีแดงแบบสีเดียวเลยนะครับเนาะก็มาเอาตัวนี้ได้ นะครับ นี่ นะเบิ่งมุมไกลๆนะครับ อืม นะที่พาเบิ่ง ทางห่างทางถ่ายนะครับ นี่เบิ่งเอามุมไกลๆนะเบิ่งมุมสูงนะครับอันนี้เบอร์ที่สามนะครับพี่น้องผู้ใดมักสองตัวสามตัวก็เอาได้นะครับเด้ออ่ะถอยมาเบิ่งมุมไกลๆจักหน่อยนะครับนี่แหละใส่ร้อยสี่สิบนะครับตำหนิไม่มีนะครับสีในเบื้องข้างเดียวแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่มีปาดบ่มีดังหรอกครับนี่สวยๆเลยสามเบอร์ละนะครับเบอร์ที่สี่ครับผม
ค่ะเอาตัวข้างกันเลยค่ะ
เบอร์ที่สี่กับข้างๆกันนี่แหละครับพี่น้องเบอร์ที่สี่อ่ะตัวนี้อ้างลึกนะครับตัวนี้งวดจักเดือนนี่ใจ
ประมาณแปดเก้าเดือนค่ะ
ตัวนี้แปดถึงเก้าเดือนเด้อพี่น้องส่วนสูงอยู่ที่
ประมาณร้อยสามสิบ
อันนี้ใส่ร้อยสามสิบบวกบวกนะครับพี่น้องครับลูกของพ่อใดนี่
เป็นลูก เค เอฟ เจ็ดสองค่ะ
ตัวนี้ลูก เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับเด้อลูก เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับอ่ะตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอาหมื่นแปดห้าร้อยค่ะพี่
ตัวนี้หมื่นแปดห้าร้อยนะครับพี่น้องหมื่นแปดห้าร้อยนะครับพี่น้องครับหมื่นแปดห้าร้อยอ่ะนี่ส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลต่อได้อีกนะครับหมื่นแปดห้าร้อยนี่ผู้ใดหางูอ้างๆลึกๆอยู่นะครับพี่น้องครับรุ่นนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์นี่ก็ให้ลูกหนาดีขึ้นกันครับนี่หูก็สิประมาณนี้นะครับอ่าเบื้องแนวหลังนะครับอ่ะมันหูหูจังเชือกนึงดอกพี่น้องครับหูเชือกคือตัวแล้วก็ตัวนี้แข้งขาใหญ่ๆด้วยครับกระดูกขาใหญ่ดีนะครับนี่เบื้องเอ่อโบดนะครับอ่าโบดเลยอ้าวนี่นะครับหมื่นแปดห้าร้อยนะครับอ่ะสี่เบอร์ละพี่น้องครับเดี๋ยวผมนี่ย้อนขึ้นไปให้เบิ่งนะครับเด้อเบิ่งมุมไกลไปน้ำนี่นี่แต่ละตัวตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ใหญ่แล้วก็ตัวยาวนะครับสี่เบอร์แล้วเบอร์ที่ห้าครับบัดนี้
เอาเอานี่ค่ะ
เบอร์ที่ห้ากะสิเอาอ่าตัวหนาๆอยู่ข้างๆนี่แหละครับผมอ่ะนี่นะครับเด้อเอายับหนาไปเดี๋ยวผมยางไว้ไหลงัวให้เข้ากันเออโอเคจอดประมาณนี้ตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้านี่ตัวนี้ตัวหนาเด้อครับเด้อหนาเลยแหละเอายาวยับขาจักหน่อยลูกเออโอเคอ่ะตัวที่ห้าตัวนี้ตัวหนานะครับอ่าเป็นลูกพ่อใดนี่
เป็นลูกดีบีค่ะ
ลูกของดีบี
ในประมาณเจ็ดเดือนกว่าค่ะพี่
อายุประมาณเจ็ดเดือนกว่านะครับเจ็ดเดือนกว่าๆหนังหนาเออหันไปทางพลลูกพี่น้องจังสิได้เบิ่งเออหนังข้อนี่เบิ่งเอาส่วนสูงอยู่ที่
ประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ค่ะ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องร้อยยี่สิบห้าบวกบวกไปพุ่นละมั้งเนาะตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอาหมื่นเจ็ดห้าร้อยค่ะพี่
ตัวนี้หมื่นเจ็ดห้าร้อยผู้ใดมักแม่บล็อกหนังหนาๆก็เอาตัวนี้ไปนะครับหนาอีหลีครับตัวนี้นี่อ่ะเบิ่งหนามานาสิภาพเบิ่งไก่ๆนะครับเบิ่งหนังคอนี่เบื้องหน้านะครับนี่เบื้องหนังยับยับย่นย่นเลยแหละ
ค่ะเพิ่นก็จะมีจุดจุดไอ้เคยเป็นตุ่ม
อ่ะ ขึ้นได
ก็เกือบไม่เห็นแล้วล่ะค่ะเป็นตั้งแต่ปีปี
เคย ที่แรกๆเลยมันบ่
แม่นค่ะ
อันนี้เคยเป็นลำปีมาแต่ว่าหายแล้วเกือบเกือบจะบ่เห็นห้อยแล้วล่ะครับพี่น้อง
จ้าเป็นตั้งแต่น้อยๆแล้วค่ะ
นี่หนังไอ้ไอ้ขนก็จะหุ่มหมดแล้วนะครับเอา เบิ้งมุมนี่นะครับ นี่ นี่เบิ้งหนังคอหนาครับอีหลีตัวนี้ผู้ใดหาหนาหนาอยู่นะครับเนาะ นี่หลังเปๆนะครับ นี่นะครับดูแผ่นหลังเออสิพาเบิ้งทางขวานะครับเด้อบัดนี้ อ่ะนี่ ทางขวากับทางซ้ายก็คือกันนั่นแหละครับ แข้งขานี่ใหญ่ครับโพดอ่ะเบิ้งมุมไกลๆเลยนะครับ นี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ อ่ะเบิ้งเงาหางครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่ เบิ้งเอา เออ นี่ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะไล่ยางไปทางนั้นนะครับเดินเดินวนซ้ายไปลูก วนขึ้นไปวนขึ้นไป เออวนขึ้นไป นี่เออเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งทางขวาด้วยครับบัดนี้ ตัวนี้นำเสนอเดินนจักน้อยให้เบิ้งในหลายมุมนะครับเนาะ เออให้ดูได้หลายมุมนะครับ เดี๋ยวสิพายางเบิ้งไอ้ด้านขวาของน้องเขา นะครับ นี่ อันนี้ตัวที่ ห้าเด้อพี่น้องตัวที่หกจอยตัวใด
เอาเป็น เอาเอาสาวหน่อยตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะตัวที่หกเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งทางพุ่นนะครับพี่น้องเด้อ
จ้ะเดี๋ยวจังไปตัวผู้
ตัวอันนี้ตัวที่ห้านะครับเนาะอยากได้ก็โทรเอาต่อไปเป็นตัวตัวที่หกเอาสาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเด้อจัดให้น้องเขายืนดีๆจักหน่อยกัน นะครับ
เดี๋ยวปลดปลดเสื้อก่อนพี่
นี่ อ่ะตัวที่หกอ่ะ เดี๋ยวไปเลยครับแล้วก็ยืนเลย เออ นี่นะครับ พอดีเสียงมันของขาเออ ตัวนี้ตัวที่หกสาวน้อยเอาแค่แค่นี้แหละ ตัวนี้นี่ลูกพ่อได้น้องจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ก็เป็นลูกของดีบีค่ะพี่ได้ประมาณหกเดือนกว่า
ลูกดีบีหกเดือนกว่านะครับเนาะ อ่ะตัวที่ อ่าหกเห็นบ่
จ้ะ แม่นค่ะแม่น
อ่ะสูงสูงเท่าใดนี่จอย
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าค่ะพี่
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องครับเอาเบิ่งมุมนี้ นะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ตัวนี้เงาหางบักง่ายเลยนะพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพายางเบิ่งเราจะพยายามอวยให้เนาะ เออ อันนี้เบอร์ที่ หกนะครับ นะตัวต่อไปเจ้าตัวไหนจังเบิ่งกันนะครับเด้อ อ่ะนี่ ตัวนี้จอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เอาหมื่นสี่ห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นสี่ห้าร้อยเด้อครับพี่น้อง หมื่นสี่ห้าร้อยนะครับ เบื้องขวนนะครับ นี่ เออหมื่นสี่ห้าร้อยเออ อ่ะ นี่นะครับหมื่นสี่ห้าร้อยนี่พอเอาเลยแหละพี่น้องตัวนี้ก็ได้ อ่ะมักตัวใดเลือกเอานะครับ นี่ งามๆสวยๆนะครับ นี่ เล็บแข้งขาไม่มีปัญหาหรอกครับ นี่เด้ออันนี้เบอร์ที่หกเบอร์ที่เจ็ดครับ
เอาเป็น ผูรอเลยค่ะ
อ่ะต่อไปทางหลังผมนี่เป็นผูรอบผู้ใดมักแดงๆนะขดพอพันตูสีแจ่มๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้งามงามเลยครับพี่น้องครับหัวโล้น
รอๆเลย ค่ะเป็นลูกลูก บี แอล ค่ะพี่
ลูก วี แอล เด้อครับพี่น้องนี่เบื้องมุมนี่นะครับ จักเดือนเหรอ
ได้ประมาณแปดเก้าเดือนค่ะ
ประมาณแปดเก้าเดือน อ่าส้นสูงนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
น่าจะร้อยสามสิบกว่าๆได้ค่ะพี่
ร้อยสามสิบกว่าๆเด้อครับพี่น้องครับ ร้อยสามสิบกว่าๆเดี๋ยวพี่น้องมันหันหน้าตรงๆทางผมกันให้เห็นเอออ่ะโอเค จอยเปิดไว้เท่าไหร่
เอาเบาๆค่ะสองหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมักของงามๆตัวนี้งามแท้เด้อ สีก็งามนะครับเนาะนี่ ยืนเชียงที่ดีหัวโล้น อันนี้เขาบ่เกิดอีกแล้วพี่น้องครับ นี่ สีนี่ย่างแจ่มแข้งขาดำนี่โบ๊ทเลยนะครับเนาะ เบื้องเล็บไกลๆนะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อยนี่แหละนาเพิ่น นะครับ นี่ สีฟังซ้ายของน้องเขานี่บ่ มีป่านบ่มีดังนะครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะ นี่เด้อ นี่นะครับ ไม่มีปานไม่มีด่าง นะครับ เบื้องเงาหางเอา ไข่สองนะครับ แต่ที่ยางเบื้องมุมไกลๆให้เออนี่ ยืนเทียงทีดีงามๆเลยแหละครับ อ่ะ นี่ งามแท้งามแห้งแหละครับพี่น้องครับตัวนี้ อืม อืม เห็นไหมสองหมื่นสามพันห้าร้อยอ่ะไฟมากะโทรมาเอาครับพี่น้องครับ เออ นี่ แจ่มๆเลย สวยจริงนะครับเนาะ หูข้างที่พี่น้องครับตัวนี้ หูนี่หูประมาณนี้ นี่ หูเหลี่ยมมาปะไก่นะครับเนาะ นี่ เอาเด็ดเด็ดแจ่มจริง ตัวนี้นะครับ พอผ่านได้ละเอาตัวต่อไปครับ
ค่ะเอาเป็น สาวน้อยหลัก ตำหมื่นค่ะ
สาวน้อยตำมืนนะครับพี่น้องครับตัวใดไล่ขึ้นไปเลยเด้ออ่ะนี่ผมจิทวนให้เบิ่งกันเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ง้อลูกขึ้นนะครับเนาะ นี่เบิ่งมุมไกลๆไปน้ำนะครับพี่น้อง อ่าต่อไปจะเป็นชุดสาวน้อยตำมืนนะครับเด้อ ตำมืนตำมืนนะครับ อ่ะมูนี่ให้เพิ่นนอนซะมูนี่ทายแล้ว ต่อไปเอาตัวไอ้ดำแดงนี่เนาะ
เอา จ้าเอาหัวโลนธรรมชาติพร้อมนี่พี่
เป็นหัว เป็นหัวโล้นธรรมชาติ
จ้า
นี่สิตำมืนคือตัวใหญ่ใช่แม่นอยู่ติ เดี๋ยวเด้ออ่าตัวนี้เป็นโล้นธรรมชาติ
<laughs> ค่ะเป็นลูกพริกแดงค่ะ
ลูกพริกแดงเป็นงัวเอ้ยงัวตัวแม่เด้อครับพี่น้องอายุจักเดือนแล้วจอย
ได้ ประมาณ สิบเอ็ดเดือนแล้วล่ะค่ะ
สิบเอ็ดเดือนสูงกว่าสี่ร้อยสามสิบได้เหรอสามสิบบวกบวกแล้วมั้ง
ค่ะบวกบวกแล้วค่ะ
เออ จอยเปิดเท่าไหร่
เอาเก้าพันเก้าพอค่ะพี่แต่ว่า
เก้าพัน
ออกค่ารถเองค่ะ แต่ว่าบัตรทาว่ามันมันสิมีเก้าพันเก้านี่มีสี่โต
เออ โอ้กระถิ่นมุนี่น้ำ
จ้านี่นี่แม่นค่ะเก้าพันเก้ามีอยู่สี่โต
เออ
ต่อตัวนอนบ่แม่นดอก
โอ้จังสันเดี๋ยว
ค่ะ บัตรถ้าเอาตัวหนึ่งคือออกค่ารถเอง
อืม
ถ้าเอาสองตัวขึ้นไปส่งให้ร้อยห้าสิบโล
ครับ
บัตรถ้ายกสามหรือยกสี่ให้ตัวละเก้าพันห้าค่ะ แล้วก็ส่งฟรีให้
อ๋อ เอาเอาจังสิเด้อพี่น้อง <coughs> งัวซีโตนี่เป็นตัวแม่ทั้งหมดตัวใหญ่ๆนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดยกซีโตนี่เดี๋ยวจิพาเบิ่งต่อไปเด้อบอกราคาก่อนซีโตตัวนอนบ่แม่นนะครับ เอาตัวละเก้าพันห้าถ้ายกซีโตแค่นั้นเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ยกซีโตแค่นั้นเอาตัวละเก้าพันห้าเนี่ย ตัวละเก้าพันห้าซีโตนะครับส่งให้ฟรีพร้อม
ค่ะ
แต่ถ้าผู้ใดงบท่านถึงอยากได้สองตัวนี้ ก็เอา เก้า
ตัวละเก้าพันเก้าแต่ว่าส่งให้ฟรีบ่เกินร้อยห้าสิบโลค่ะ
เออ เก้าพันเก้าได้เก้าพันเก้าเด้อครับแต่ส่งให้ฟรีอยู่ อ่าร้อยห้าสิบโลแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเดียวนะครับเอาตัวละเก้าพันเก้าแต่ออกคารถเองเอาตัวได้ก็ได้นะครับพี่น้อง อ่ะมีอยู่สี่ตัวที่บอกราคาทีเดียวไปเมื่อกี้นั่นแหละครับ เอาตัวนี้เก้าพันเก้าเอาตัวเดียวออกคารถเองนะครับน้องตัวบักไง นี่ ไผ่เสือครับผม มันมีตำหนิอย่างน้อยจอยเนาะ
บ่ค่ะ
อ่ะไม่มีตำหนินะครับ นี่สิผ้าเบิงงอตัวใหญ่เด้อครับใส่ประมาณร้อยสามสิบเด้อครับเด้อสีดำแดงนะครับ ตัวนี้เอาถือว่าที่เด็ด ผู้ใดเบิ้งบ่มาฮอดนี่ก็ถือว่าเสียดายแหละครับพี่น้องเป็นชุดโปรเลือดซี่ตัวนี้ ย้ำนะครับตัวนี้เป็นโลนธรรมชาตินะครับเนาะนี่ตัวบักใหญ่นะครับ โลนธรรมชาติสวยๆนะครับ อ่า นี่นะครับคือตัวแรกนะครับเก้าพันเก้า บัดนี้ตัวที่สองตัวนี้ก็ทั้งสูงไงครับร้อยสามสิบกว่านะครับ
ค่ะเป็นลูกฮุตตันค่ะได้ประมาณสิบเดือนแล้วค่ะพี่
อันนี้งวจากเดือนเหรอจอย ประมาณสิบเดือน
ค่ะ
ลูกพ่อใดครับ
ฮุตตันค่ะ
ลูกฮุสตันมีเอกสารให้ได้พี่น้องครับใส่ประมาณร้อยสามสิบ ลูกฮุสตัน ตัวนี้กันเอาตัวเดียวกับเก้าพันเก้านะครับเนาะออกคารถเอาแต่ว่าถ่ายจะได้สองตัวกับตัวละเก้าพันเก้าเนี่ยแหละแต่ว่า เพิ่นกับสีส่งให้
ส่งให้ฟรีร้อยห้าสิบโลค่ะ
ร้อยห้าสิบโลอยู่นะครับมันกับพ่อเอาดิแหละพี่น้องครับนี่ คู่นี่ตัวละเก้าพันเก้าแม่คู่นี่ก็คือหมื่นแปดกว่าๆนะครับพี่น้องครับ นี่ งัวตัวละบ่ถึงหมื่นนะครับพี่น้องเอายกคู่ไปโหลดเดี๋ยวจะ ออกมาดูมุมไกลๆให้นะครับเนาะนี่ เบิ่งเอามันตัวใหญ่ที่พี่น้องตัวจริงนี่จนสิบ่เสือพุ่นละ อ้าวตัวที่สามตัวนี้ก็ เก้าพันเก้าคือกันเด้อครับพี่น้องเด้อออกรถเอาผู้ใดมักแบบหน้าหนัก
ค่ะพวกนี้ประมาณหกเจ็ดเดือนค่ะ
ตัวนี้หกเจ็ดเดือนลูกพอได
ตัวนี้เป็นลูก วี แอล ค่ะ
ตัวนี้ลูกวิเอาเด้อครับหกเจ็ดเดือนถ้าผู้ใดมักอะไรหุ่นนางอ่างหุ่นแบบน่ารักน่ารักตัวปุตัวปุนะครับเอาตัวนี้ไปเลยพี่น้องครับเก้าพันเก้านะครับเนาะออกครถเอา นี่แหละ นี่หนังหนาดีด้วยครับพี่น้องตัวนี้ ลูก วี แอล นะครับ นี่ลูก วี แอล ตำนี้บ่มีอย่างจักตัวเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
เออ นี่ เอาย้ำนะครับถ่ายยกซี่ตัวเถือกตัวละก็พันหาส่งให้ฟรีพร้อม นะครับย้ำไปเรื่อยๆเพื่อเอ่อผู้บางคนนี่เพื่อนอาจจะเลื่อนเบื้องหันเบื้องหนี เอา ตัวต่อไปนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นสวยสมุดหลังตรงแดงเข้ม ตัวนี้ถ้าแยกเป็นตัวกะเก้าพันเก้าออกคารถเอานะครับพี่น้องหรือถ้าจะ เอาไปในซี่ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับซี่ตัวนี้แหละ นะครับเนาะ เก้าพันถึงตัวละเก้าพันห้าครับ ตัวนี้เป็นลูกพ่ออะไรนี่จอย
เป็นลูกของล็อกกี้ค่ะ
ล็อกกี้สูงอยู่เท่าไหร่ร้อยยี่สิบเท่าไหร่
น่าจะประมาณเนี้ยค่ะ
ใส่ประมาณร้อยยี่สิบนะครับลูกของล็อกกี้พี่น้องมีใบมีหลอดโบดนะครับเนาะนี่
ร้อยยี่สิบ
จะทายให้เบื้องหน้านะครับ เออนี่ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะหลังตรงดีนะครับ เออ นี่หรือฉากเจ้าคู่นี่กับตัวละเก้าพันเก้าคือกันพี่น้องส่งให้ฟรีร้อยห้าสิบโล นะครับมักคู่ใดมักตัวใดเลือกเอางัวบ่มีตำหนิอย่างนะจอยเนาะ
บอค่ะ
นี่เบื้องเงาหางเป็นงัวบัวสุโตนะพี่น้องครับนี่ นี่สี่ตัวนี่เอา เลือกเอา นี่นะครับเด้อ อ่ะตัวต่อไปครับจอย
ค่ะเอาเป็นสาวหน่อยค่ะ
สาวน้อย
ตัวนี้
อันสุดซี่ตัวเดียวเป็นเบอร์เดียวกันเลยบ่
แมนค่ะเอาเป็นเบอร์เดียวกันเลยก็ได้
เป็นเบอร์เดียวกันนะครับอันนี้เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับเด้อ อ่ะตัวต่อไปเป็นชุด ตัวสุดท้ายป่ะนี่
แมนค่ะเป็นสุดท้ายค่ะ
ตัวสุดท้าย ตัวนี้กับแดงงามคือกันพี่น้องว่าสาว น้องจักเดือนลูกพ่อใด
ได้ประมาณ จะเข้าแปดเดือนค่ะเป็นลูกของแดงใบเล่
ตัวนี้อายุประมาณเจ็ดจะแปดเดือนเป็นลูกแดงใบเล่เด้อครับพี่น้องครับสีนี่แดงเข้มเลยเด้อตัวนี้ สีนี่แดงเข้มเลยนะครับเนาะ สูงกว่าร้อยยี่สิบกว่าอยู่ดอกนะจอย
ค่ะ
เออนี่ใส่ร้อยประมาณร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบห้าน่าจะได้ นะครับ แดงเข้มแดงใบเล่ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่
เอาหมื่นสามห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อยครับพี่น้องครับ สามารถที่จะเอาตัวนี้ไปกับตัวที่ทายมาก่อนก็ได้เด้อครับพี่น้อง เออกสิลดได้พิเศษอีกนะครับเนาะ นี่ เอา นี่ตัวนี้แดงเข้มแดงใหม่เด้อครับตัวจริงๆนี่พี่น้องครับ อ่ะ นี่เด้อเบื้องด้านขวากะบ่มีปานบ่มีด่างครับพี่น้องครับแดงใบเล่ อ่ะ นี่ ผู้ใดหางัวไปเลี้ยงอยู่แบบคุมๆกับมาหาเลือกเอาพี่น้องจะเป็นงัวสาว อ่าเป็นงัวอเมริกันบรามันลูกผสมนะครับพี่น้องครับ นี่ บ่เป็นงัวไทยเด้พี่น้องครับเป็นงัวบรามันนะครับอ่าวนซ้ายไปลูกไป วนไปอ่ายกข้อขึ้นไปเลย เออ อ่ะอย่าไปอย่าไปเดี๋ยวที่เฟื่องอยากเห็นทายก เอาปล่อยเพิ่นยางไปกระเด็นมันจะได้เห็น เออ เดี๋ยวได้พี่น้องเพิ่นปวดเสือกจังน้อยกันเออปล่อยเลย เออเอายกขึ้นมานี่นี่เพิ่นปล่อยเสือกแล้วยกข้อขึ้นนั่นละ โอเคนี่นะครับพี่น้องครับ เอามักตัวใดเลือกเอาครับพี่น้อง อ่ะไปยางไว้ลูก เอามื้อนี้ก็น่าจะมีให้ประมาณนี้นะจอยเนาะ
ค่ะ
เออ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับ มักแบบใดก็มาเลือกเอานะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ